สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีธนูทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงของชาวลัคนาราศีธนูในเดือนมีนาคม 2568 เดี๋ยวเรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นอย่างไร ดาวหลาย ๆ ดวงก็จะเริ่มขยับในเดือนนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ อาจจะขยับแค่เดือนหน้าแต่ยังไม่ได้ย้ายราศี แล้วก็จะมี เรื่องราวอะไรเกิดขึ้นไพ่ทาโร่จะตีความออกมาว่าอย่างไร ชาวลัคนาราศีธนูคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึงวันที่ 14 มกราคม เป็นการดูตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ แบ่ง ราศีตามโหราศาสตร์ไทย แต่ว่าดูได้ทั้งลัคนาและราศีหรือดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ก็ไม่ต้องไปซีเรียสเนาะค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน อย่างที่บอกว่าเป็นการดูโดยรวมนะคะ อย่านำไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะดูดวงส่วนตัว ดวงของคุณจะเป็นอย่างไร ชาวลัคนาราศีธนู โอ้ The Tower ขึ้นมา การเปลี่ยนแปลง 2 เหรียญ 1 เหรียญ การเปลี่ยนแปลงเพื่อเริ่มต้นโอกาสของการได้เงินได้ทอง เด็กถือเหรียญขึ้นมา การเห็นคุณค่า การถูกให้คุณค่า โอ้ ไพ่เหรียญขึ้นมา Four of Pentacles ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ การมีเงินมีทอง High Priestess แล้วก็ Six of Pentacles มีเกณฑ์จะได้เงินได้ทอง มีเกณฑ์จะได้ลงทุนทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือถ้าใครรอในเรื่องของการ ถูกช่วยเหลือในเรื่องของการเงินก็มีโอกาสที่จะได้นะคะ 3 ดาบขึ้นมา แล้วก็ 3 ไม้เท้า 8 ดาบ ว้าว ไพ่สรุปสวยมากค่ะ The World ความสำเร็จ การได้ดั่งใจ การถูกโอบอุ้มจากจักรวาล ดวงกำลังจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ บางท่านเจอบททดสอบอยู่เหมือนกัน จากไพ่ที่ขึ้นมา คุณน่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่ มืดแปดด้านเนาะ อาจจะมีความกดดัน สิ่งที่อาจจะแบกรับความคาดหวังจาก คนรอบตัว หรือภาระค่าใช้จ่ายต่างๆ มันอยู่รอบตัว หรือจอที่จะต้องจ่าย บางท่านก็อาจจะเจอกับทางตัน รู้สึกมันมองไม่เห็นหนทาง กำลังรอการแก้ไขก็ได้ หรือบางท่านอาจจะรู้สึกว่า ปิดหูปิดตาปิด ไม่อยากรับฟังไม่อยาก อยู่เงียบๆอยากอยู่สันโดษแบบอยากอยู่กับตัวเองไม่อยากยุ่งกับใครเลย อาจจะเกิด ความพังบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของคุณก็ได้เจอกับการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างมันทำให้ตัวของคุณมันรู้สึกพังอะค่ะใจพัง งานพังหรือ ชีวิตเหมือนมันเจอกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แบบ ปุบปับฉับพลัน ไม่ได้ทันเตรียมตัวรับมือกับมันอะไรแบบนั้นก็ได้ บางท่านก็ก่อนหน้านี้เจอกับ ความ รู้สึกไม่มั่นใจเนาะ เจอทางเลือก กับเรื่องของการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง ด้วยความสูญเสียบางสิ่งบางอย่างก็ได้บางท่านเจอความสูญเสียในเรื่องของความรักหรือเจอความบั่นทอนเจอ เรื่องของการโดนหักหลังหรือ เจอความเจ็บปวดที่มัน อยากจะ เหมือนกับอยากจะลืมอะไรหลายๆอย่าง อยากจะอยู่เงียบๆในช่วงเวลานี้ก็ได้กำลังอยากจะฮีลใจตัวเอง เหมือนคุณ หาหนทางที่จะทำให้ตัวเองมีเงินมีทองเนาะแต่อาจจะ บางท่านก็อาจจะลงทุนผิดพลาด ทำให้เสียเงินเสียทองแบบนั้นก็เป็นไปได้ ดูคุณพยายามมากๆที่จะ กอบกู้ การเงินของคุณกอบกู้ชื่อเสียงกอบกู้รายได้ที่มันเคยมั่นคง คุณเป็นคนที่ ให้ใจกับคนอื่นทำคุณ กับคนอื่นเหมือนกับให้ใจให้แรงกำลังให้เงินให้ทองแต่ว่า อาจจะเจอการถูกหลอกถูกโกง เจอกับ สิ่งที่มันไม่พึงใจอะค่ะทำให้คุณ รู้สึกย่ำแย่ตอนนี้ บางท่านก็เสียอกเสียใจเสียงานเสียเพื่อนเสียคนรักมาก่อนหน้านี้ก็ได้ คุณดูกลับมารักตัวเองมากๆแล้วก็เหมือนกับ อะไรที่มันผิดพลาดไปแล้วก็ช่างมัน เอาใหม่ทำใหม่สู้ใหม่อะไรประมาณนั้นแต่ตอนนี้ขอฮีลใจก่อนแปดดาบอะค่ะเจอความกดดันในเรื่องของความรู้สึก ท้อแท้หาหนทางที่จะไปต่อไม่เจอ หรือไม่ก็ อยากจะได้คนเข้ามาเพื่อ support หัวใจ หรือไม่ก็ รับฟังปัญหาต่างๆที่คุณได้เผชิญตอนนี้ก็ได้ บางท่านก็เจอกับในเรื่องของการเงินเนาะ จากที่เคยมีเงินอาจจะถูกหลอกถูกโกงหรือลงทุนผิดพลาดเสียเงินเสียทองทำให้สะดุดติดขัดในเรื่องของการเงินการเงินเข้ามาไม่เต็มที่หรือ เหมือนกับว่า เป็นการหมุนเงินนะคะ ชักหน้าไม่ถึงหลัง เป็นเดือนที่มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลง บางท่านก็ได้โอกาสของการหาเงินหาทองก้อนใหม่ๆ หรือ หารายได้ใหม่ๆเสริม บางท่านก็อาจจะทำงานหลายๆช่องทาง มากกว่า1ช่องทางแน่นอน บางท่านก็ ทำหมด งานอะไรก็แล้วแต่ทำหมด เป็นช่วงที่กำลังกอบโกย ได้นิดได้หน่อยก็ต้องทำอะไรแบบนั้น ดูคุณ ถ้าก่อนหน้านี้เหมือนคุณเคยสูญเสียเนาะ ด้วยการที่คุณไม่ ได้วางแผนการใช้เงินหรือ เชื่อคนง่ายก็ได้ แล้วก็ถูกหลอกถูกโกง หรือบางท่านก็อาจจะลงทุนร่วมหุ้นกันแล้ว ผิดใจกัน เสียเงินเสียทองอะไรแบบนั้นก็ได้ ดูคุณมีความมั่นใจนะ กับสิ่งที่คุณเคยทำ แต่ว่ามัน พอเกิดความสูญเสีย ก็เลยทำให้คุณไม่มั่นใจตัวเอง มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น บางท่านก็ ขอให้คุณเชื่อว่าสิ่งดีๆกำลังเกิดขึ้น สถานการณ์ที่มันร้ายมันจะกลับกลายเป็นดีได้ ขอให้คุณเชื่อว่าสิ่งต่างๆเป็นบททดสอบเป็นเรื่องของ การรับมือ ถ้าคุณไม่เจอกับปัญหาเลย คุณจะรับมือไม่ทัน ก็ มันเป็นเรื่องของการเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่สำหรับบางคน อาจจะเป็นงานใหม่ อาจจะเป็นบางท่านก็อาจจะเปิดร้านกิจการเป็นของตัวเอง อาจจะเริ่มจากเล็กๆ แล้วค่อยๆขยับขยายแบบนั้นก็ได้ แต่บางท่านก็อาจจะขาดสภาพคล่องเนาะในเรื่องของการเงิน ก็รอการช่วยเหลือ หรือบางท่านอาจจะไป ขอเหมือนยื่นกู้ในเรื่องของการเงิน เพื่อที่จะมาลงทุนก็ได้ในบางท่าน หรือบางท่านก็อาจจะ ช่วงนี้มีคนเข้ามาเพื่อขอความช่วยเหลือคุณก็ได้ในเรื่องของการเงิน ก็มีโอกาสนะคะที่คุณจะฟื้นกลับมา มีเงินมีทองได้ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ คันลองขึ้นมา10เหรียญ มีเกณฑ์ที่คุณจะ ได้ทุกอย่างจากความขยันความอดทน การไม่ยอมแพ้ของคุณ เหมือนคุณตั้งอกตั้งใจทำอะไรก็แล้วแต่คุณทำจนสุด มีเกณฑ์ได้มรดก มีเกณฑ์ได้เงินก้อนโต จากความพยายาม จากการที่คุณ ไม่ย่อท้อกับมัน แล้วก็ทุ่มเท มีคนช่วยคุณนะคะ มีคนช่วยสนับสนุน มีคนช่วยเหลือ เหมือนชีวิตของคุณกำลังจะ เหมือน ฟื้นตัวค่ะ คุณจะกอบกู้ชื่อเสียงของคุณกลับมา มีเงินมีทองได้ มีชื่อเสียงได้ จากความขยันอดทนทุ่มเทของคุณ อาจจะเป็นก้าวเล็กๆ แต่คุณจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากคนรอบข้าง จาก เพื่อนฝูง จากกัลยาณมิตร หรือจากคู่ค้าคู่สัญญาคู่ขายแบบนั้นก็ได้ มีเกณฑ์ที่คุณจะกลับมามีความสุขได้อีกครั้ง การมีเงินทอง การมีชีวิตที่สุขสบาย หลุดพ้นจากปัญหาต่างๆ แล้วก็ เหมือนกับคุณจะได้ก้าวข้ามผ่านกับสิ่งที่มันเป็นอุปสรรคสิ่งที่มันบั่นทอนคุณต่างๆ ศัตรูที่คอยทำร้ายคุณเขาก็จะเหมือนกับ ได้รับผลกรรมนั้นเหมือนกันเนาะ คุณอาจจะเคย ให้สิ่งดีๆเขาไปแต่ คุณอาจจะเป็นดวงทำคุณคนไม่ขึ้น ทำไม่ขึ้นไม่พอยังโดนทำร้ายอีกเนาะ ก็ขอให้คุณเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงสิ่งที่คุณทำดีก็จะสะท้อนคุณในด้านดี ใครที่ทำไม่ดีไปเขาก็จะโดนสะท้อนในด้านไม่ดีเหมือนกันค่ะก็เดี๋ยวเรามาดูต่อในเรื่องของการงานของคุณเป็นอย่างไร งานของชาวลัคนาราศีธนูในเดือนมีนาคม 2568 จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณคะ โอ้พินาศขึ้นมา ระวังในเรื่องของ Tower เนาะ อารมณ์ความรู้สึกของคุณ บางท่านก็ คาดหวังกับเรื่องของการทำงาน คุณเป็นคนที่ เหมือนเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวเนาะแล้วก็ ทำอะไรชอบทำแบบไม่เปิดเผยอะ่ะ บางครั้งคุณก็โดนปาดหน้าเค้กโดน เหมือนทำดีเท่าไหร่ก็ไม่ถูกมองเห็นเพราะคุณไม่เปิดเผยตัวเองหรือไม่ก็ ไม่ค่อยชอบให้ใครมาเยินยอชอบอยู่เบื้องหลังชอบอยู่เงียบๆอะไรแบบนั้น มันทำให้คุณสูญเสียบางคนก็อาจจะถูก เหมือนกับบูลลี่เนาะถูกแบบ ใส่ร้ายป้ายสีหรือถูกอิจฉาค่ะทำดีเกินหน้าเกินตา เหมือนผลงานของคุณมันโดดเด่นแล้วก็ทำให้คนอิจฉาริษยาจ้องทำร้าย ขัดแข้งขัดขาหรือไม่ก็อาจจะแบบ ใส่ร้ายป้ายสีนินทาคุณลับหลังอะไรแบบนั้นทำทุกอย่างเพื่อให้คุณ เหมือนกับ ให้คุณแย่เนาะ คุณจะได้ไม่ไปต่อคุณจะได้ ลาออกจากงานไปเลยในบางท่านก็แบบนั้นเลย ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะกลับมาฟื้นตัวเองได้คุณรู้จากการที่เหมือนปกป้องตัวเองเป็นนะคะ รู้จักความผิดพลาดรู้จักความผิดหวังต่างๆนำมาเป็นเกราะป้องกันนำมาเพื่อแก้ไข นำมาเพื่อปกป้องตัวเอง เหมือนคุณมีกลยุทธ์มากขึ้นเนาะแล้วก็ใช้ความเก่งของตัวเองให้เป็นประโยชน์ งานของคุณก็จะกลับมาโดดเด่นอีกครั้งใครที่ทำร้ายคุณเขาก็จะเจอกับความพินาศเหมือนกับ ไพลีพินาศ คุณจะกลับมาเฉิดฉายได้อีกครั้งคุณจะกลับมามีชื่อเสียงมีเงินมีทองบางท่านก็อาจจะเป็นก้าวแรกกับการทำงานใหม่ๆ หรือบางท่านก็อาจจะทำงานทำหลายๆอย่างค่ะ เพราะว่ารายจ่ายของคุณมันน่าจะเยอะเหมือนกัน ทำหลายๆอย่างบางท่านก็ช่วงนี้ มันมีเรื่องของความ ปุบปับฉับพลันเข้ามา อาจจะได้เงินแบบปุบปับฉับพลันหรือจะเสียเงินแบบปุบปับฉับพลันแบบนั้นก็ได้หรือบางท่านก็ถูกเรียกตัว ไปทำงานที่ไกลๆ ต่างที่ต่างถิ่นแดนไกลอะไรแบบนั้นก็ได้ มันดูคุณ ไม่ได้คาดหวังแต่คุณอาจจะถูกปุบปับไป ประจำตำแหน่งต่างประเทศหรือไป รับตำแหน่งใหม่อยู่ที่ไกลขึ้นอะไรแบบนั้นอาจจะอยู่ต่างจังหวัดไปเลยก็ได้มันเป็นเรื่องของการ ต้องไป แบบปุบปับฉับพลัน หรือบางท่านก็อาจจะเจองานเร่งงานด่วนที่จะเข้ามาในช่วงนี้ก็ระวังในเรื่องของการเสียหายเอกสารเสียหาย หรือไม่ก็ อุบัติเหตุที่มันจะเกิดขึ้นก็ได้อุบัติเหตุในเรื่องของ งานเลทงานเลื่อน หรือถ้าใครทำงานเกี่ยวกับการซ่อมแซม หรือทำงานเกี่ยวกับการสร้างบ้านสร้าง คอนโดสร้าง ตึกราบ้านช่องอะไรแบบเนี้ยก็มีเกณฑ์ที่จะโดดเด่นได้เงินทองเข้ามาเป็นเงินแบบสะพัดเข้ามาในช่วงนี้หรือไม่ก็ได้เริ่มเก็บเงินเก็บทองได้ในบางคน หรือบางท่านก็ทำงานเกี่ยวกับโครงสร้างใหญ่ๆก็มีโอกาสจะได้เงินได้ทองก้อนโตในช่วงนี้ หรือถ้าใครทำงานเกี่ยวกับโลกออนไลน์เกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษา มีเกณฑ์ได้เงินได้ทองในช่วงนี้บางท่านก็อาจจะเริ่มทำ เป็นก้าวเล็กๆหรือได้เงินเล็กๆน้อยๆในช่วงนี้ก็เหมือนคุณจะสะสมเป็นเงินก้อนโตได้หรือ บางครั้งอาจจะทำงานมีความเสี่ยง เป็นงานเสี่ยงๆก็มีโอกาสจะได้เงินได้ทองเหมือนกัน เหมือนคุณมีพละกำลังอะค่ะขาดแต่ ความร่วมมือร่วมใจหรือ สมาธิก็ได้ช่วงนี้คุณอาจจะไม่มีสมาธิกับตัวเองเพราะคุณอาจจะโดนกดดันในเรื่องของเวลากระชั้นชิดหรืออารมณ์ความรู้สึกของคุณไม่อยู่กับเนื้อกับตัวตอนนี้ มีเรื่องที่มันกังวลใจอะไรแบบนั้นก็ได้ที่จะทำให้การงานเสียหาย ก็ระวังนะคะในช่วงนี้ต้อง ดูแลตัวเองหรือไม่ก็ พยายามจิตใจให้อยู่กับเนื้อกับตัว ก็จะทำให้ความผิดพลาดมันน้อยลง ก็มีเกณฑ์นะคะที่คุณจะได้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง การเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างจะเกิดขึ้นในเรื่องของเนื้องานบางท่านก็อาจจะ มีเกณฑ์ที่จะได้ทำงานเก่าๆนำงานเก่าๆมาทำใหม่ ดังเปรี้ยงป้าง แล้วก็เหมือนกับ ผลงานโดดเด่นอะไรแบบนั้นเลยก็ได้ ดูคุณจะกลับมาเฉิดฉายมีเงินมีทองได้อีกครั้งมีชื่อเสียงได้อีกครั้งแล้วก็ทำให้ชีวิตมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะกลับมาฟื้นตัวในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานหรือความน่าเชื่อถือความน่าไว้ใจในเรื่องของงาน บางครั้งก็อาจจะแปลได้อีกอย่างว่าการเปลี่ยนงานการ โยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานหรือ จะมีเหตุให้คุณจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานเกิดขึ้นแน่นอน The Tower ขึ้นมา บางท่านก็ ก่อนหน้านี้เจอกับ เรื่องของการแบบ ไม่ค่อยกระตือรือร้นเนาะหรือไม่ก็แบบเป็นช่วงที่ดาวอังคารเดินถอยหลัง มันมีความเหน็ดเหนื่อยเป็นช่วงที่แบบดาวอังคารเดินวิปริตด้วยก็ มีความเหน็ดเหนื่อยมีความท้อแท้ รู้สึกอยากอยู่เงียบๆอะไรแบบนั้นเหมือนกับทำงานเงียบๆทำงานเบื้องหลังแต่ตอนนี้เหมือนคุณจะโดนเขย่า เหมือนคุณจะโดน active ให้คุณ active มันมีจุดเปลี่ยนหรือจุด peak บางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณต้องลุกขึ้นมา ตะลุยอีกรอบหนึ่ง แล้วก็มีเกณฑ์ที่คุณจะโดดเด่นผลงานเป็นที่ประจักษ์ ได้ก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานหรือไม่ก็เติบโตมีเกณฑ์การวางแผนกับสิ่งใหม่ๆกับเรื่องของโปรเจกต์ใหม่ๆกับงานใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น ดูคุณ มีความหวัง หวังว่าจะกลับมาเพื่อกอบกู้ชื่อเสียงรายได้แล้วก็การเงินการทองเพราะดูคุณ โดดเด่นมากๆแหละแต่ว่าอาจจะ ช่วงที่ดาวอังคารเนาะเดินวิปริตก็เป็นช่วงของการแบบหมดกำลังใจท้อแท้ความเบื่อหน่าย คุณจะกลับมาเฉิดฉายได้อีกครั้งนะคะ จะมีคนสนใจจะมีชื่อเสียง มีคนรู้จักคุณค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของการเงินนะคะว่าเป็นอย่างไร การเงินของคุณชาวลัคนาราศีธนูในเดือนมีนาคม 2568 จะเป็นอย่างไรคะ การเงินของคุณ เงินของคุณจะคืบหน้าบางท่านก็ถ้าใครยื่นกู้ไปในช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะตอบรับในด้านดีหรือ ถ้าใครอยากได้เงินก้อนช่วงนี้ เหมือนคุณจะได้เงินจากหลากหลายทางนะคะมีเกณฑ์สำเร็จ มีเกณฑ์ได้เงินได้ทองคุณอาจจะมีรายจ่ายรอบตัวหรือรายจ่ายเกี่ยวกับสุขภาพของตัวเองก็ได้ช่วงนี้ก็หมั่นทำบุญนิดนึงนะคะจัดเมนขึ้นมา เหมือนคุณจะหลุดจากภาระของการแบกรับภาระ รายจ่ายบางสิ่งบางอย่างมันเหมือนกับจะได้ปลดเปลื้องลงไปบ้างเนาะ เหมือนคุณจะจัดการปัญหารายจ่ายได้ดีขึ้นแล้วก็การเงินดูแข็งแกร่ง การเงินบางท่านอาจจะเสียเงินกับประกันบ้านประกันรถหรือ ตึกราบ้านช่องเสียหายได้ซ่อม ท่อแตกน้ำรั่วหลังคารั่วอะไรแบบนั้นก็ได้เหมือนคุณจะได้ทำ หรือบางท่านอาจจะซ่อมบ้านซ่อมรถอะไรแบบนั้นก็มีรายจ่ายรอบตัวค่ะ บอกไว้เลยว่ามีรายจ่ายรอบตัวต้องเซฟดีๆบางท่านก็เสียเงินกับสุขภาพของตัวเอง ก็ต้อง อย่างที่บอกต้องเซฟเนาะแต่คุณก็เป็นคนหาเงินเก่งนะเป็นคนที่รู้จักเก็บในเดือนนี้อาจจะเป็น สิ่งที่คุณเคยเป็นปัญหามาก่อนอาจจะถูกหลอกถูกโกงอาจจะถูกยืมเงินไปไม่ได้คืนหรือ มันมีรายจ่ายเยอะแยะแต่ คุณอาจจะมองแล้วว่า บางท่านก็อาจจะช่วยคนอื่นจนตัวเองเดือดร้อนในเรื่องของการเงินก็ได้ ตอนนี้คุณกลับมา รู้จักเก็บเงิน4เหรียญนะคะ เก็บเงินเป็นตระหนี่มากขึ้น มีเกณฑ์มีเงินเหลือเก็บบ้างอะไรแบบนั้น ก็ไม่ใช้จ่ายแบบสุรุ่ยสุร่ายเนาะ ถึงมันจะมีรายจ่ายอยู่แล้วก็ สามารถควบคุมได้ แล้วก็ส่วนที่จ่ายเพิ่มอาจจะน้อยลงอะไรแบบนั้นค่ะ ดูมีเกณฑ์ได้เก็บเงินเก็บทองได้บ้าง บางท่านก็อาจจะปุ๊บปั๊บรับโชคก็ได้นะ อาจจะได้เงินได้ทองแบบปุ๊บปั๊บฉับพลัน เงินจากอากาศอะไรแบบนั้นก็ได้ หรือบางท่าน ทำงานเกี่ยวกับการช่วยเหลือคน ก็มีเกณฑ์ได้เงินได้ทองเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในส่วนของสุขภาพของคุณเป็นอย่างไร ชาวลัคนาราศีธนู โอ้ บางท่านทำงานหนักเนาะ ทำงานเยอะ ก็ระวังในเรื่องของสุขภาพ การนอนดึก การนอนน้อย พักผ่อนไม่เพียงพอ หรือ โรคซึมเศร้าแบบนั้นก็เป็นไปได้ แบบว่า ไม่ได้เจอผู้คนหรือทำงานหนักมากๆอะค่ะ ก็ทำให้คุณแบบ เหนื่อยอ่อน อ่อนล้า อ่อนแรง ปวดขั้นเนื้อขั้นตัวโดยไม่มีสาเหตุ อะไรแบบนั้น แล้วก็ มันมีเกณฑ์ได้เสียเงินเสียทองกับสุขภาพเนาะ โอ้ บางท่านก็ระวังในเรื่องของฟืนไฟนะคะ พินาศขึ้นมา หรือระวังการ เจ็บไข้ได้ป่วย หรือระวังการ เกิดอุบัติเหตุก็ได้ หรือตกจากที่สูงแบบนั้นก็ได้ แต่โดยรวมแล้วคุณจะเหมือนกับ ถ้าใครเป็นอะไรที่มันเรื้อรังอยู่ เป็นโรคที่มันเรื้อรังอะไรแบบนี้ คุณก็เหมือนกับว่าควบคุมอาหารการกินได้ดี บางท่านก็อาจจะ เจอยาดี เจอหมอถูกโรค เหมือนกับวินิจฉัยหมอโรคถูกอะไรแบบนั้นเนาะ ก็ มีเกณฑ์ที่สุขภาพจะดีขึ้นนะคะ The World ขึ้นมา อาจจะบำรุงร่างกายเยอะขึ้น หรือ ทานยาวิตามิน ทาน เพื่อสุขภาพมากขึ้นนะคะ เหมือนคุณกลับมาดูแลสุขภาพ บางท่านก็อาจจะเคยเจอกับอุบัติเหตุใหญ่ๆมาเนาะ ก็เป็นช่วงที่คุณจะได้ฟื้นตัว ฟื้นกำลังกาย พักฟื้นอะไรแบบนั้นก็จะกลับมาแข็งแรงได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ บทสรุปจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกอะไร ไพ่ของคำว่าพระอินทร์ขึ้นมา อำนาจการปกครองประทาน ธำรงรักษาสงบร่มเย็น เป็นเดือนที่คุณจะมีความราบรื่นดีค่ะ ในเรื่องของการงาน การใช้ชีวิต ถึงจะมีอุปสรรคหรือ เรื่องของการบั่นทอนบ้าง แต่ว่าในเดือนนี้ก็ไม่ได้แย่จนเกินไปนะคะ แค่ระวังความเสียหายจากอารมณ์ความรู้สึกของคุณก็ได้ เจ้าที่เจ้าทางขึ้นมาชีวิตจะมีความร่มเย็นเป็นสุขที่อยู่อาศัยบ้านเรือนคุ้มครองดูแล บางท่านก็มีเกณฑ์จะได้ซื้อบ้าน หรือจะได้ซ่อมบ้านในช่วงนี้ก็ได้ หรือบางท่านอาจจะได้เลขเด่นนำโชคจากบ้านตัวเอง พระถังซัมจั๋งการเดินทาง มีเกณฑ์ที่คุณจะ คลี่คลายปัญหาอุปสรรคต่างๆได้ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น แต่คุณสามารถควบคุมได้หรือ เปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้คุณไปสู่จุดที่ดีขึ้น คุณจะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงได้ มีเกณฑ์การเดินทางไกลนะคะ หรือใกล้ก็ได้ มหาเสน่ห์เย้ายวนการกิจเรื่องทางโลก คุณเป็นคนที่ในเดือนนี้ก็จะมีเสน่ห์ มีคนเข้ามารายล้อมหรือ บางท่านระวังในเรื่องของ คนที่จะเข้ามาบั่นทอนในใจ ถ้าบางท่านมีความรักก็ระวังรักจะ เหมือนมีเรื่องของการแตกร้าวอะไรแบบนั้น สามดาบขึ้นมา ระวังในเรื่องของการสูญเสียความรักหรือการพูดแทงใจดำกันหรือ การไม่เข้าใจ อารมณ์ที่มันฉุนเฉียว อารมณ์ที่มันโมโหร้ายอะไรแบบนั้นค่ะ ต้องระวังระวังอารมณ์ ระวังคำพูดของตัวเอง เวลาพูดออกไปแล้ว ช่วงที่มีอารมณ์เนาะ มันก็อาจจะพูดแทงใจกันหรือ ไม่ให้เกียรติกัน มันจะนำความเสียหายมาให้คุณได้นะคะ พระกฤษณะขึ้นมาอ่อนโยนปกป้องดูแลความรักและการเสียสละ มีเกณฑ์ที่จะเจอข่าวดีในเรื่องของความรักนะคะ พระกฤษณะมา คุณ เหมือนอารมณ์ของคุณจะค่อยๆดีขึ้น หรือถ้าอารมณ์คุณดีขึ้น คุณจะได้รับ การ support หรือ เหมือนคู่ของคุณก็จะรักคุณมากขึ้น หรือไม่ก็ คุณดูปล่อยวางมากขึ้นเนาะ พระกฤษณะขึ้นมาการปล่อยวาง การเป็นที่รัก การถูกรัก เป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์จะมีคนเข้าหาคุณในเดือนนี้ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะโดดเด่นในเรื่องของการหาเงิน การสร้างงานดีๆออกมา หรือการได้โปรเจกต์ใหม่ๆ หรือบางท่านก็อาจจะ มีจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่จะเกิดขึ้นกับคุณ การเปลี่ยนงาน การเปลี่ยน แผนก หรือการ ปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่ที่สูงขึ้นก็ได้ในบางท่าน หรือบางท่านก็เจอความไม่ถูกใจ เจอความ เบียดเบียน เจอกับความอึดอัดในเรื่องของการทำงาน แต่มันก็ จะมีแค่ช่วงแรกๆ ความอึดอัดก็จะมีในช่วงแรกๆมันจะปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น ขอให้คุณ balance กับการใช้ชีวิตหรืออาจจะหาลู่ทาง ถ้าคุณคิดว่าจะออกจากงานเก่าก็ขอให้คุณหาลู่ทางใหม่ๆก่อน แล้วก็รู้ว่าแนวโน้มมันมีความมั่นคง แล้วถึงจะปล่อยมือจากงานเก่าเนาะ เพราะว่าไพ่ของ The Tower ขึ้นมา คุณอาจจะกลับ เหมือนคุณอาจจะหนีเสือปะจระเข้อะไรแบบนั้นก็ได้ เพราะว่างานใหม่อาจจะดีหรือ มันเหมือนกับ เราอยู่งานเก่าอะไรแบบนั้น ก็พยายามศึกษาดีๆ กับสิ่งที่คุณจะเปลี่ยนแปลง กับสิ่งที่คุณจะ เหมือนเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นก็จะต้องศึกษาเนาะ ก็เป็นเรื่องราวที่คุณอาจจะ มีความกังวลใจในเดือนนี้ หรือมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น วุบปับฉับพลัน แล้วก็ เหมือนคุณจะ กลัวเนาะ กลัวกับการเปลี่ยนแปลง ขอให้คุณเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงจะ เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีมากๆแน่นอน เพราะว่าไพ่เด็กถือเหรียญ คุณจะถูกเห็นคุณค่า คุณจะทำได้ในสิ่งที่คุณกังวลใจ แล้วก็ถึงมันจะ ไม่ได้ดั่งใจกับสิ่งที่จะต้องทำ แต่มันก็สามารถเติบโตได้ มันก็สามารถมีความมั่นคงได้ เหมือนคุณต้องศึกษา ถ้าคุณไม่รู้ก็ต้องศึกษา หรือ คุณเป็นคนเก่งนะ จริงๆแล้ว มันมีเรื่องของการ ความอึดอัดบ้างอะแต่ว่ามันก็จะสำเร็จได้ มีเกณฑ์จะได้ดังหวังที่คุณตั้งใจไว้นะคะ การได้เงินได้ทอง การเป็นที่รู้จักหรือ ชื่อเสียงในด้านดีของคุณ กำลังจะ ได้รับการยอมรับ เหมือนว่าจะมีคนรู้จักคุณในแง่ดี เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของเลขเด่นนำโชคในเดือน มีนาคม 2568 ชาวธนูได้เลขอะไรคะ เด็กถือถ้วย The Lover เลข 6 ค่ะ The Death เลข 13 613 เป็นเลขเด่นนำโชคให้คุณในเดือน มีนาคม 2568 ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารัก หรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทาง แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านสำหรับการให้ทิปให้ thanks สำหรับการกดไลค์กดแชร์สำหรับการคอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ